สวัสดีทุกคนด้วยครับผมกลับมาเจอกันอีกครั้งนะวันนี้ผมทุกคน ที่พี่จะเอาตัวฮีโร่อีกตัวหนึ่งนะผมบางคนอาจจะคิดว่าเฮ้ยพี่ฮะตอนนี้แม่บูเข้ามาเป็นตัวไดโนเสาร์ฮีโร่อยู่ฮะแต่ว่าเรายังเก็บไม่ได้ครับผมอีกนานกว่าพี่จะเก็บได้นะผมงั้นวันนี้ตัวที่รอบที่แล้วไม่ได้ขึ้นนั่นก็คือ เจ้าดอนนั่นเองนะผมทุกคนว้าวนี่เลยครับผม เอาล่ะครับผมเจ้าดอนถึงเวลาของเขาแล้วครับผมตอนนี้มีอยู่3ตัวนะผมที่พี่ขึ้นไว้แล้วก็คือไทรเซราทอปใช่ไหมไดโลโฟซอรัส gen 2นะผมแล้วก็โพโตชูคัสแล้ววันนี้ครับผมอีกตัวหนึ่งที่จะขึ้นนั่นก็คือเจ้าดอนนั่นเองครับผมวู้ฮู้ โอเคก็ทุกคนผู้เล่นใหม่พี่เห็นถามเว็บๆมาแต่ยังไม่ได้ตอบเนาะก็ในเรื่องของนะผมว่าพี่ฮะทำยังไงให้มันเป็นไดโนเสาร์ฮีโร่นะครับผมจริงๆพี่มีคลิปที่ทำไปแล้วเนาะแล้วก็บอกในคลิปเลยก็คือเราต้องขึ้น level max ตัวนั้นก่อนแล้วก็ไปหา enchant นะผมเห็น enchant ก็จะหาได้ตาม quest รายเดือนนะครับผมหรือว่าตามแพ็คตอนนี้มันก็มีแพ็คอยู่นะครับผมก็หาได้100ก็น่าจะ enchant ได้แล้วนะครับผมซึ่งมันออกจะแยกกันนะมันแยกกันระหว่างนี่ไฮบริดม่วงวิบวับนะครับผมเจ้าดอนเนี่ยมีไฮบริดม่วงวิบวับด้วยตอนนี้พี่ทำไปแล้วเซโมโดดอนในส่วนของเป็นฮีโร่ก็อีกเรื่องหนึ่งนะผมมันคนละอย่างคนละตัวกับที่เราต้องไปไฮบริดเลยนะทุกคนโอเคมางั้นได้เวลา enchant ครับผม จัดมา ปึ๊บโอ้ยมีกระตุกนิดหน่อยและมาแล้วครับผมเจ้าดอนฮีโร่ครับผมเย้ วู้ฮู้ ว้าวว้าวครับผมเปิดงานฮะพอเป็นฮีโร่ปุ๊บจะมีดาวโอ้โหและท่ามาแล้วครับผมทุกคน อะไรอะ Switch your HP with the enemy เอา HP ตัวไหนไป reverse เดี๋ยวนะเดี๋ยว สลับของเรากับของ AI เหรอเฮ้ยทำเป็นเล่นไปสลับได้อย่างนี้เลยเหรอ enchant ที่2พี่ต้องใช้300ครับผมนี่ทุกคนมันมีแพ็คอยู่แล้วแล้วช่วงนี้แพ็คแบบนี้มันมารัวๆนะผมเก็บหินก็คือตีเนี่ยมันจะมี step เห็นไหมตีไปเรื่อยๆครับผมมันมีทั้งอยู่ทั้งหมด40 step เนาะก็อย่าลืมมาเล่นกันด้วยนะฮะผมช่วงนี้ไดโนเสาร์ฮีโร่นี่แข็งแกร่งกว่าไดโนเสาร์ธรรมดาเยอะ โอเคแล้วก็อย่างที่ดูครับผมเจ้าดอนไม่มีอะไรเปลี่ยนแปลงครับผมก็คือ level max นั่นแหละแต่แค่มันมีแสงรอบๆตัวนะผมสำหรับไดโนเสาร์ฮีโร่ทั้งหลายนะฮะแล้วตอนนี้ต้องบอกเลยว่าค่าพลังนี่ต่างลิฟต์นะผมทุกคนจำค่าพลังก่อนหน้านี้ได้ไหมแล้วดูครับผมตอนนี้กลายเป็นไดโนเสาร์ฮีโร่นะครับผมนี่แค่1ดาวนะครับผมเลือดเนี่ยจะอยู่ที่ 3,041 ครับผม damage อยู่ที่ 1,161 ทำเงินอยู่ที่ 53,638 ต่อ 3 ชั่วโมง ว้าวว้าวครับผมนี่แค่อย่างที่บอกว่า1ดาวครับผมและไดโนเสาร์ฮีโร่เขาสามารถอัพได้ถึง 5-6 ดาวด้วยกัน โอ้โหสุดจริงๆครับผมโอเคไปลงสนามเถอะ แล้วพี่ก็กำลังเก็บอยู่นะผมพยายามจะเก็บให้ได้แล้วตอนนี้เห็นไหมหินฮีโร่นะผมอยู่กับแม่บูแม่บูก็ต้องทำ quest อันนี้ชี้แจงไปแล้วนะครับผมสำหรับ quest ต่างๆเห็นไหมมันยังเหลืออีกหลอดอีกยาวเลยครับผมมันไม่ได้เก็บได้ง่ายๆเนาะแล้ววันนี้ไม่มีแพ็คอะไรให้ตบเลย ไม่มีโอ้โหนี่ไงแพ็คที่เพื่อนๆบอกครับผมว่ามันมีตัวใหม่มาให้ลองเล่น เดี๋ยวนะแพ็คนี้โอ้โหแพ็คนี้ได้ของไม่ดีอ่ะดิได้ของไม่ดีฮะพี่ไม่เล่นหรอกเอาจริงๆอันนี้โอ้โหอันนี้ห้ามตายอันนี้ได้ regen 200% นะใครจะเล่นก็เล่นนะพี่เคยทำคลิปไปดูเป็นแนวทางได้ฮะแต่ห้ามตายทั้งตัวเลยนะ <laughs> บอกไว้ก่อน เล่นเล่นเล่นโอ้โห อันนี้ก็ ให้ใช้ เฮ้ยเดี๋ยววันนี้ไม่มีแพ็คเล่นเลยอะอะไรครับเนี่ย งั้นตบอันนี้ให้ดูไหม โอเคตบอันนี้ให้ดูไหมทุกคนเดี๋ยวนะตัวเดียวมันจะไหวหรือเปล่าเอาตัวช่วยไปเอาตัวเผื่อไปครับผมทุกคนโอเคมาปาถ้าพร้อมแล้วจัดดีครับผม เขาเรียกว่าลองเซิร์ฟดู โอเค one shot ไปฮะไป นอนวันพัน บัก เรียบร้อย เดี๋ยวนะถ้าไม่ตายมันก็คือการสลับเลือดใช่ไหม แต่มันยังไม่ขึ้นให้ใช้เลยอ่ะ เดี๋ยวสองมา ลองตบไปดิลองตบไปดิตบหนึ่งโอเคตบหนึ่ง เลือดเนี่ยของเจ้าดอนมีอยู่ 2,000 กว่าเฮ้ยมันยังไม่ให้ใช้เลยอ่ะทุกคน มันต้องยังไงวะ อันนี้ไม่เข้าใจ หรือว่าสลับกับฝั่งเรา หรือว่าเปลี่ยนตัวกับฝั่งเราเนี่ยมันยังไม่ขึ้นให้ใช้เลยครับผมเดี๋ยวพี่ลองหาวิธีใช้ดูก่อน โอเคตอนนี้มี4ครับผมหรือว่าเราต้องโดนตีให้เลือดลดน้อยๆก่อน หรือเราต้องลองโดนตีให้เลือดลดน้อยๆก่อนลองดูก่อนครับผมทุกคนขอเก็บก่อน ไม่รู้วิธีใช้ว่ะ <laughs> โอเคลองตบไปดิ มันก็บอกว่าเปลี่ยน HP เฉยๆนะ หรือว่าลองเปลี่ยนกับเพื่อนเราลองเปลี่ยนก่อนครับผมโอเคไทรเซราทอปลงมา ปึ๊บ โอเคมาเพิ่มพลังไปก่อน แล้วยังไงจะตบหรือเปล่าเนี่ยตูรอนานแล้วเนี่ย <laughs> ทดลองต้องทดลองกับพวกตัวเบาๆก่อนนะผม เฮ้ยแล้วมันไม่ตบว่ะ AI อ่ะ ยังไงลองเปลี่ยนขึ้นมาดิลองเปลี่ยนขึ้นมาใหม่โอเคแล้วยังไงต่อ ก็ยังใช้ไม่ได้อยู่ดีเฮ้ยมันเกิดอะไรขึ้นวะเนี่ย บับ โอ้โหท่าก็แบบ โอ้โหเป็นท่าไม่ตายท่าก็เปลี่ยนใหม่ด้วยครับผมมาราเจ้าคอยาวมาแล้วโอเคคอยาวลองตบ6ดิ ลองตบ6ดิ โอ้โหแล้วตบ4โอ้โหเกือบตาย เดี๋ยวนะทุกคนถ้าเกือบตายแบบนี้ปุ๊บเปลี่ยนได้ยังเปลี่ยนได้แล้วครับผมโอ้เลือดเราต้องน้อยกว่าฝั่งตรงข้ามครับผมกรณีใช้นะผมมันถึงจะใช้ได้เมื่อตอนก่อนหน้านี้ก็คือเจ้าดอนเนี่ยเลือดเยอะกว่านะผมลองดูเลือดฝั่งเรา300นะฝั่งนู้น975แล้ว <laughs> เอางี้เลยเหรอพี่ <laughs> โอ้โห มันก็จะโกงเกินบับ เรียบร้อยโอ้โห โอเคจบไปในรอบแรกครับผม อันนี้เป็นการทดลองเฉยๆนะ ตายแล้วแบบนี้ตายแล้วทุกคน เฮ้ยใช้เดี๋ยวเราอันนี้พี่ค่อยมาเล่นเองดีกว่าผมเฮ้ยพี่ต้องหาลองทดลองดูแพ็คนี้เนี่ยพี่ไม่ได้กะจะตีนะผมแต่ว่า อย่างที่บอกว่าพี่แค่เอามาลองเฉยๆเนาะโอ้โห รีแพงซะด้วยสิ เงินเขียวพี่ก็จำเป็นน่ะ คือจริงๆแพ็คมันไม่น่าตบหรอกมันไม่ควรจะตบด้วยครับผม เดี๋ยวนะแล้วทำไมมันคานกอยู่ ฟึบ อ๋อมันบังคับให้ใช้แต่นกนี่หว่าทุกคน นั่นก็ไม่มีปัญหาอะไรถ้าเราจะเลือกเปลี่ยนใช่ไหมถ้าเราจะเลือกเปลี่ยนปุ๊บ ถ้าเราลงไปแล้วเราเปลี่ยนได้เลยไหมอันนี้เป็นการลองดูเฉยๆนะผมจะพลาดแล้วไหมจะพลาดแพ้ไหมล่ะป้าจัดครับผม เราต้องลองดูว่าผมเป็นการดูสเต็ปให้เพื่อนๆได้ดูได้เห็นกันด้วยนะผมว่าเวลาตบเนี่ยมันยังไงล่ะมันถ้าเกิดเราเลือดน้อยกว่านะผมมันสามารถกดใช้ได้เลยคือก่อนหน้านี้เลือดเรามันเยอะกว่า AI เห็นไหมแพ็คนั้นมันเบาไปครับผมและเลือดเรามันเยอะกว่า AI มันเลยทำให้ไม่สามารถกดใช้ได้นะผมจริงๆพี่ก็บอกถูกแล้วว่ามันเป็นการสลับเลือดครับผมแต่ ในกรณีใช้นะผมมันจะมีเขาเรียกอะไรอ่ะ นั่นแหละมันมีวิธีใช้ของมันอยู่อ่ะอันนี้พบ AI เลือดเยอะกว่าเรานะผมเรารีวิวไดโนเสาร์ฮีโร่เราต้องรีวิวเน้นๆช้าๆแบบนี้ให้เข้าใจ และสลับมาอย่างนี้ก็ชิปดิครับผมโอ้โหโคตรโกง เฮ้ยนี่เขาเรียกว่า อาล่ะนี่ถ้าเปลี่ยนตัวปุ๊บเลือดจะกลับไหมเลือดไม่กลับด้วยครับผมทุกคนเอาแล้วเอาแล้ว โหอย่างนี้มันโกงเกินไป ทุกคนคิดสภาพดิถ้าพี่เหมือนไอ้คลิปที่พี่รีวิวแบ็กกิกาโลซอรัสล่างที่2แล้วไปเจอไอ้ตัวเลือด 40,000 ทุกคนคิดสภาพดิ <laughs> ทูรู้แล้วทูรู้วิธีเล่นแล้วโอเค โอเคครับผมทุกคนคราวนี้เคลียร์ก็คือถ้ามันจะใช้ได้ก็ต่อเมื่อฝ่ายตรงข้ามเนี่ยเลือดเยอะกว่านะครับผม แล้วตูไปให้ ดอนแดงทำไมเล่าปะมี่ โอ้โหอยากจะกดออกจริงๆแพ็คนี้ตีก็ไม่ได้อะไรแต่ได้ JW โอเคก็ถือว่าตีมา ไม่มีปัญหาอยู่แล้วครับผม ไม่มีปัญหา ฟึบบินโฉบบับเรียบร้อยไปดิ และโอเคครับผมมาเดอะบรูเดตมาแล้ว อย่างที่พี่บอกนะผมเดี๋ยวพี่จะรีวิวให้มันชัดๆนะผมเวลารีวิวไดโนเสาร์ฮีโร่เนี่ยเราต้องเห็นกันแบบชัดๆอย่างนี้เลยครับผมเพราะฉะนั้นพี่เลยต้องรีวิวช้าๆหน่อยเนาะ เป็นอย่างนี้ทุกตัวไม่ได้แค่ตัวไอดอนอย่างเดียวที่งงตัวอื่นก็ค่อยๆรีวิวไปครับผมตอนนี้ความสามารถหลายๆตัวโกงมากเลยนะไดโนเสาร์ฮีโร่อะ ไทรเซราทอปก็เพิ่มเลือดตามเพื่อนครับผมเพิ่มเยอะด้วยโอ้โหแล้วดูโดนเนอร์บูเดตตบแล้วตับเปตโลทำดีแล้วลูกพ่อจะเพเอาได้เนี่ยบาราโนหัวขวานมาแล้ว ไดโลโฟซอรัส gen 2ไอ้เจ้าดิโล gen 2นี่พี่ก็ว่าความสามารถโกงแล้วนะเจออันนี้โคตรโกงเลยเพราะอันนั้นมันลดเลือดหมู่ใช่ไหมล่ะ โอ้โหอันนี้อย่างโกงอ่ะฟึบบับเรียบร้อย สำหรับพี่ความสามารถที่ด้อยที่สุดตอนนี้สำหรับพี่เฉยๆนะพี่ว่าโพโตฮะมันแค่เปลี่ยนตัวสลับตัวขึ้นมาเฉยๆอ่ะแล้วมันไม่ได้แบบ สลับกดใช้ปุ๊บแล้วมันสามารถคลิกว่าเฮ้ยตูจะเอาตัวแพ้ธาตุขึ้นมาได้นะมันสลับเฉยๆเนี่ยแหละสลับไปเฉยๆแค่นั้นครับผมก็เลยให้เป็นความสามารถที่ด้อยที่สุดเนาะโอเคไป นอน ฟึบบับบับบับ เรียบร้อย โอเคจบไปในรอบแรกครับผมสวยงามครับผม แล้วพี่มาตีลุ้นอะไรเนี่ยแพ็คเนี่ยโอเคงั้นเดี๋ยวเล่นแพ็คนี้แล้วกันครับผม Battle Stage แพ็ค Battle Stage ดีเลือดมันเยอะครับผมทุกคนเราก็จะได้รีวิวไปในตัวเดี๋ยวนะออสโปเดี๋ยวพี่รีเงินเขียวไปเลยครับผม รีเงินเขียวไปเลย มหาเทพยูดอนแล้วกันป้าจัดครับผม มาฮะตอนนี้ยังไงมันก็ต้องเปลี่ยนเป็นพาราซอมา โอเค งั้นเก็บไว้ในใจก่อนครับผม รีวิวแพ็คนี้ไปเลยพี่ดอนต้องโชว์โหด ดอนล่างฮีโร่โอ้ยตบเลยเหรอ เฮ้ย แล้วรอบนี้ตูเพไม่ได้แล้วตูก็เพิ่งโอ้โห ทำไงดีวะ โอ้โห รอบนี้แพ้ไม่ได้แล้วเงินเขียวตู้หมดอีกนะถ้าต้องรีอีกรอบเนี่ยโอ้โหโอเคนี่ครับผมทุกคนมาใช้จังหวะนี้เลย แล้วก็ ว่าพี่รู้แล้วพลังของไอ้ดอนมันเหมือนอะไรมันเหมือนการ์ดโคนเว้ย ใช่ไหม โคน เอ้ยแต่มันไม่เหมือนการ์ดโคนซะทีเดียวดิเพราะมันสลับพลังฝ่ายเรามาสลับแค่เลือดด้วยนะดู damage ยังคงเดิมครับผมสลับแค่เลือดเฉยๆฮะ ยังไม่ถือว่าเป็นการ์ดโคนเพราะการ์ดโคนอ่ะมันจะสลับทั้งเลือดทั้ง damage ถูกไหมอันเนี้ยมันแค่เอาเลือดเขามาครับผมแต่เอา damage โอ้โห เพื่อนมา หูตบสองด้วย หูจี๊ดเลยตบสองด้วย โอเคงั้นมหาเทพยูดอนมาแล้ว เก็บก่อนเก็บก่อนโอเคพี่ว่าพี่น่าจะไหวพี่ว่าพี่น่าจะไหว โอเคไปนอนก่อนบับเรียบร้อยตัวปัญหาไปแล้วมหาเทพยูดอนจัดการและมาครับผมเดอะเอ็กโคมาแล้ว ตอนแรกไม่คิดว่าเอ็กโคมันจะตบออสซาโปตายนะเอาจริงๆไม่คิดโอ้โหเรียบร้อย และมาครับผมหนึ่งคิวของเจ้าดอนโอ้โหเจ้าดอนฮีโร่มาแล้ว เลือดมันอาจจะน้อยไปหน่อยครับผมทุกคนเลือดน้อยไปหน่อยแต่ damage คือแบบ สะพรึงเลยนะ นั้นก็พี่สมควรตบละพี่สมควรให้มันไปก่อน ไม่งั้นเดี๋ยวจะชิปเอาครับผม ไหวปะวะฟึบบับ บับเรียบร้อยโอเค แล้วมาเซโคดอนขอร้องละเซโคดอนตบสองตบสองตบสามตบสามก็ได้ ไหวปะวะ เลสเซโคดอนเหลือสองใช่ไหมอย่างเงี้ย นี้มันก็เหลือสองก็ดีทุกคน ถ้ามันกันสองล่ะ ถ้ามันกันสองล่ะ โอ้ดีนะพี่ไม่ตบไปตบไม่เข้าครับผมถ้าเมื่อกี้กันสองไปแล้วพี่ตบสี่นะพี่ตุยแล้วแพ้แล้วครับผมโอเคอย่างนี้แหละบับ โอ้มหาเทพดอนมหาเทพดอนชนะว่ะไป นอนฟึบบินมาโฉบบับ เรียบร้อยวู้ฮู้ โอเคจบไปครับผมเย้ มหาเทพดอนโคตรเท่โคตรเท่ โอ้โหโหดเกินครับผมและมาเฮ้ยแพ็คนี้มีสิทธิ์ลุ้นรับไฮบริดด้วยครับผมทุกคนโอเค3 2 1จัดมา เงินเกี่ยว100โอเคได้เงินเกี่ยวคืนก็ยังดี <laughs> โอ้โห สุดจริงๆครับผมไอ้แบ็ค battle stage นั่นน่ะทุกคนต้องตีให้ถึงเลเวล99ก่อนนะผม stage 99แล้วมันก็จะกลายเป็น stage infinity นะผมแล้วก็พอเรามาเล่นเราก็มีสิทธิ์ลุ้นรับพวกนี้นะผม super rare แล้วก็มันก็แล้วแต่นะมันไม่ได้ได้ตลอดครับผมแต่วันหนึ่งเนี่ยมันจะรีครั้งหนึ่งเผื่อใครแบบสนใจในแพ็คนี้เนาะโอเคครับผมทุกคนวันนี้โอ้โหขนาดเมื่อกี้เหลือ2ตัวที่แบบเกือบจะแพ้นะค่าพลัง AI โคตรสูงแต่มหาเทพดอนที่ค่าพลังแค่ 3,000 แบบนี้พลิกเกมได้ทุกคนคิดดูครับผมว่ามันเทพขึ้นแค่ไหนครับผมสำหรับไดโนเสาร์ฮีโร่คือตอนนี้มาแล้ว4ตัวบ้านพี่มี4ตัวแล้วมันเทพมากเอาจริงๆแล้วรอแม่บูครับผมที่เพื่อนบอกว่าความสามารถพิเศษโคตรโกง รอแม่บูอีกตัวหนึ่งรอเลยครับผมไม่นานเกินรอยังไงก็ฝากกดไลค์เป็นกำลังใจพี่ด้วยครับผมแล้วไปเจอกันใหม่คลิปหน้าสำหรับวันนี้ลาไปก่อนไปแล้วครับผมบ๊ายบายวู้เจอกันใหม่ครับผม